จงเชื่อมั่นเชื่อใจกับเงื่อนไขที่ดีที่สุดที่คุณจะได้กับชีวิตของคุณค่ะและอย่าให้ความรู้สึกของคุณนะคะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณมีอยู่น้อยลงไปค่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่นำหัวข้อมาให้กับพวกเราในวันนี้นะคะอย่าให้นะคะตัวเงินเป็นตัวกำหนดดัชนีความสุขในชีวิตของคุณค่ะนะคะโดยเฉพาะการเปรียบเทียบนะคะสิ่งที่คุณมีกับคนอื่นหรือสิ่งที่คุณมีที่จะต้องไปแข่งขันกับคนอื่นค่ะนี่เป็นเรื่องราวของการที่ทำให้คุณทุกข์ใจไปเปล่าๆนะคะเราจะมาปลดล็อกนะคะในเรื่องราวของนะคะชีวิตที่เคยมีแล้วนะคะจำนวนมันน้อยลงไปอันนี้คือเป็นตัวชี้วัดอย่างมากๆนะคะว่าคุณจะมีความสุขนะคะอย่างเสถียรภาพโดยที่ไร้กังวลได้หรือไม่ เนาะอันนี้คือความสำคัญมากนะคะความสำคัญมาก เพราะเรากำลังเอาความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับนะคะสิ่งต่างๆที่อยู่ภายนอกค่ะคำว่าภายนอกที่ไม่เกี่ยวกับนะคะในเรื่องราวความรู้สึกของพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะแล้วก็หลายๆคนติดกับดักนะคะกำลังเดินทางนะคะในเรื่องราวของการใช้พลังบวกไปอยู่ในระดับหนึ่งนะคะและแล้วนะคะมันมีเรื่องบททดสอบนะคะว่าคุณจะผ่านข้อสอบนะคะในเรื่องราวการแก้สมการพลังงานนี้ได้หรือไม่มันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมีกลุ่มมีโค้ชมีครูนะคะที่คุณจะต้องเข้าไปได้รับข้อมูลเพราะนะคะข้อมูลของคนที่อยู่ในพลังบวกมักจะให้คุณเนี่ยนะคะได้รับในเรื่องราวคำตอบนะคะขณะที่ไปฟังและไปเชื่อมโยงต่อข้อมูลนะคะที่เป็นพลังที่คุณมองข้ามนะวันนี้มันทอยจี้ก็บอกเลยว่าได้ข้อมูลดีๆนะคะในการที่ได้รับฟังนะคะโค้ชโปรแกรมดีๆจากโค้ชกวางนะคะโค้ชกวางนี่ก็เป็น อีกท่านหนึ่งนะคะที่ เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้จิตวิญญาณนะคะอย่างชนิดที่ว่าเหลือเชื่อนะคะเพราะว่าโค้ชเขายังเป็นคนที่อายุน้อยๆอ่ะแต่เข้าใจในเรื่องสัจธรรมชีวิตได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะแล้วก็มีโปรแกรมในการที่นะคะจะสอนสำหรับคนที่นะคะสนใจในการจะพัฒนาเรื่องจิตวิญญาณนะคะมันโฮจี้ก็น่าจะเคยอุดหนุน นะอุดหนุนในบางหนังสือนะคะหรือสมุดของโค้ชกวางมาแหละเดี๋ยวต้องจะหาดูอีกทีนะคะเพราะมันเป็นเรื่องราวของการใช้โปรแกรม ชีวิตเรามันก็คือการโปรแกรม นะเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเราถูกโปรแกรมมาตั้งแต่เราเกิดเลยนะคะโปรแกรมจากภาษานึกออกไหมคะว่าแต่ละชนชาติภาษาถ้าเราไม่ได้เกิดในเมืองไทยนะคะเราเกิดที่ประเทศไหนๆอื่นๆเนี่ยนะคะเราก็จะถูกโปรแกรมเป็นภาษาของประเทศนั้นๆการที่เราไม่ต้องมาฝึก พูดภาษาไทยเพราะเราถูกโปรแกรมนะคะจากผู้ปกครองเราด้วยภาษาไทยมาตั้งแต่เกิดนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นโปรแกรมอัตโนมัติ นะโปรแกรมอัตโนมัติเราจึงรู้ศัพท์ต่างๆนะคะเกี่ยวกับข้าวของสิ่งของต่างๆในเป็นภาษาไทยโดยที่ไม่ยุ่งยากนะคะในทางตรงกันข้ามที่เราจะต้องไปเรียนรู้ภาษาอื่นๆโดยเฉพาะภาษาอังกฤษญี่ปุ่นเยอรมันรัสเซียอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็กลายเป็นว่าเราจะต้องมาโปรแกรมตัวเราใหม่ด้วยการฝึกทักษะในการที่จะเรียนรู้ภาษาอื่นๆแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่สมัยใหม่ที่เข้าใจในเรื่องพลังงานตรงนี้ ก็จะมีในเรื่องราวการป้อนโปรแกรมให้ลูกเล็กเด็กแดงตั้งแต่อ้อนแต่ออดเพื่อที่จะได้หลายภาษาในทีเดียวเชียวนะคะในครั้งเดียวป้อนโปรแกรมมาทีเดียวนะคะและเด็กก็สามารถรับในเรื่องราวของข้อมูลในการโปรแกรมตั้งแต่แบบเบาะนะคะจนกลายเป็นความเป็นอัตโนมัติและความเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติมหรือไปฝึกเพิ่มเติมในการที่ใช้ภาษาอีกต่อไปอันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะคะน่าสนใจมากดังนั้นเนี่ย นะในนั้นเนี่ยในเรื่องราวของนะคะการที่จะใช้ชีวิตเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะคะว่าเราจะต้องโปรแกรมชีวิตเรานะคะในสิ่งที่เราต้องการเสมอถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางด้านที่เราปรารถนาและต้องการ ดังนั้นสิ่งที่เป็น affirmation จึงเป็นโปรแกรมที่สำคัญมากนะคะรวมทั้งนะคะรวมทั้งการที่จะต้องโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะถ้าเราต้องการนะคะให้เรามีนะคะฐานะทางการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะคำพูดเดิมๆที่เราเคยพูดเกี่ยวกับทางด้านการเงินแล้วนะคะมันทำให้เราถูกตัดขาดความสัมพันธ์กับการเงินนะหลายๆครั้งที่เราพูดโดยไม่รู้นะคะว่ามันมีค่าพลังงานของการที่จะทำให้เราเนี่ยถูกตัดสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับทางด้านการเงินนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้ก่อนหน้านี้แต่ถ้าเรามาฟังไลฟ์นี้นะคะแล้วก็มาฟังย้อนหลังแล้วมาเจอตรงจุดนี้นะมันเป็นเรื่องราวของนะคะการที่จะใช้โปรแกรมสร้างความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆนะคะกับพลังงานเงินเนี่ยมันมีโปรแกรมแบบนี้ด้วยให้เรารู้ได้ว่ามันมีโปรแกรมแบบนี้ถ้าเราสนใจในการที่จะใช้โปรแกรมแบบนี้นะคะมันก็ไม่ใช่ยากเลยนะเพราะว่าทุกช่องทางสามารถ search เข้าไป Google ปุ๊บคุณก็จะเห็น นะเป็นทั้งแบบลักษณะบทความเป็นลักษณะของ YouTube เป็นลักษณะของ TikTok Facebook มีครบไปหมดเลยเรื่องการนะคะใช้ affirmation ในการสร้างความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ที่ดีกับการเงินนะคะเป็นเรื่องราวของการขอบคุณเงินอย่างซาบซึ้งใจเพื่อให้รู้ว่าเงินกับเรานะคะก็เป็นสสารพลังงานเดียวกันซึ่งมีการสั่นสะเทือนนะคะมีการสั่นสะเทือนในสภาวะความรู้สึกนะคะความรู้สึกของเราที่มีต่อเงินนะคะเงินก็สามารถรับรู้ได้นะคะทุกคำพูดทุกความรู้สึกในการที่เรานะคะให้ค่ากับเงินนะคะเป็นแบบไหนเนี่ยนะคะพลังงานตรงนั้นมันก็ไปสั่นสะเทือนกับเงินต่างๆว่าจะควรเข้ามาหาเราดีหรือควรจะจากเราไปอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่ละเอียดมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยคุณจงเชื่อมั่นเชื่อใจ นะเชื่อมั่นเชื่อใจในการที่คุณเป็นบุคคลที่คู่ควรกับการที่จะสร้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้และเงินก็คือเครื่องมือสำคัญในการที่จะทำให้คุณสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในชีวิตของคุณได้แม้กระทั่งนะคะเงินสามารถที่จะหล่อเลี้ยงนะคะดูแลร่างกายสุขภาพความสุขความสำเร็จในครอบครัวคุณได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเงินจะมีอำนาจเหนือกว่าตัวคุณเพราะเงินเขาคือเครื่องมือนะคะที่จะให้คุณน่ะนำเงินนั้นน่ะเอาไปสร้างเป็นประโยชน์สูงสุดให้กับนะคะทั้งตัวเงินและตัวคุณโอเคไหมอันนี้เป็นเรื่องราวที่ละเอียดมากนะคะเพราะพวกเรา สามารถผ่านด่านทดสอบในเรื่องราวที่จะเป็นผู้นำเงินและเป็นผู้ครอบครองเงินหรือเป็นเจ้าของเงินทุกจำนวนนะคะที่คุณปรารถนาและต้องการได้และนำเงินไปสร้างเป็นประโยชน์นะคะให้กับโลกใบนี้ให้กับบุคคลอื่นๆสร้างความสุขให้กับตัวคุณเองสร้างความสุขให้กับครอบครัวเงินจะภูมิใจกับคุณมากนะคะนี่คือสิ่งที่มันโทยที่ก็นะคะสอบในเรื่องราวความรู้สึกตรงนี้และสนใจนะคะในเรื่องราวของการที่จะฝึกปรือเรื่องนะคะเกี่ยวกับการเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทุกครั้งในการจ่ายเงินนะคะก็ต้องขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ได้จ่ายออกไปและสามารถที่จะอ้างสิทธิ์ว่าเมื่อใช้จ่ายออกไปก็เกิดเป็นประโยชน์นะคะให้กับผู้คนต่างๆถ้าคุณจะซื้อของอย่างซื้อโบเนี่ยนะคะขอบคุณเงินค่าโบนะที่ขอบคุณเงินที่ได้จ่ายให้กับค่าโบนะ เงินที่จ่ายค่าโบนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เขาขายสินค้าเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ผลิตโบเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่คิดที่จะทำโบนะคะมันจะเป็นเรื่องราวที่คุณจะรู้ว่ารากเหง้าของการที่ใช้เงินน่ะนะคะใช้ไปเพื่อประโยชน์อะไรและคุณจะทำให้ตัวคุณเองรู้คุณค่าของการใช้เงินมากขึ้นขอบคุณโบที่มาอยู่กับตัวฉันนะและฉันได้ใช้โบอย่างมีความสุขเป็นของเครื่องประดับทำให้ฉันนะคะ มั่นใจ นะคะมีความสุขในการที่ได้ใช้โบและเงินที่นะคะได้แลกเปลี่ยนเป็นโบกลับมานะคะคนที่ได้ขายโบก็มีความสุขเขาก็จะเอาเงินตรงนี้ไปเลี้ยงครอบครัวเขา แล้วก็ไปขยายถึงนะคะคนที่ผลิตโบเขาก็ดีใจที่นะคะเขาผลิตโบมาแล้วมีคนอุดหนุนโบของเขาเนี่ยนี่คือความลึกซึ้งของเงินมากนะคะเมื่อไปถึงนะคะในจุดของการที่นะคะผู้ผลิตโบเขาดีใจแล้วยังไม่พอยังไม่ถึงผู้ที่คิดจะผลิตโบนะคะผู้คิดผู้ผลิตผู้ขายยังไม่รวมถึงผู้ที่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นต้นตอของการผลิตผ้าและยังเป็นถึงนะคะการผลิตผ้าเนี่ยผลิตมาจากอะไรมันก็ไปถึงนะคะการเชื่อมโยงในเรื่องราวการขับเคลื่อนการสร้างและก็หมุนเวียนเป็นเศรษฐกิจโลกนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของเงินจึงเป็นนะคะสิ่งที่ผูกพันกับพวกเรามานะคะตลอดตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันและยังจะต้องอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเราดังนั้นนะคะการที่คุณจะมีในเรื่องราวของ affirmation ในการขอบคุณเงินหรือรู้สึกซาบซึ้งในจำนวนเงินที่คุณได้รับนะคะตั้งแต่คุณเกิดจนปัจจุบันและตอนปัจจุบันนี้ที่มีจำนวนเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณรู้จักในการรู้คุณค่าและขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจนะแล้วขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเงินอีกจำนวนมากมายที่กำลังจะเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลได้แล้วก็นะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มมีนะคะความสัมพันธ์ที่ดีในกับเงินนะคะในกับเงินแล้วคุณก็จะอุ่นใจ อันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะจากหนังสือท่านวอร์เรส ซี วอตเทนละนะเขียนเมื่อ100กว่าปีก่อนนะคะ100กว่าปีก่อนที่เขียนเกี่ยวกับนะคะ The Science to Getting Off Rich เรื่องกับความซาบซึ้งนะคะซาบซึ้งกตัญญู ต่อนะคะต่อทุกๆสิ่งเนี่ย แล้ว ซาบซึ้งสิ่งไหนสิ่งนั้นก็จะขยายและก็จะทำให้นะคะมีอะไรที่ขอบคุณกลับขึ้นมา มากขึ้น การขอบคุณด้วยความซาบซึ้งกตัญญูซึ่งเป็นนะคะเสน่ห์มากๆนะคะที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่าเหตุผลกลใด การที่กล่าวคำว่าขอบคุณจึงทำให้นะคะเกิดการที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะถาโถมเข้ามาในทางที่ดีให้กับชีวิตคุณนี่ Mentology All Life นี้ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับทุกๆคนนะคะการขอบคุณอย่างซาบซึ้งนี่คือซาบซึ้งนะคะไม่ใช่แค่ปากท่องอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกเพราะนะคะความรู้สึกเป็นภาษาของพลังงานการสั่นสะเทือนนะคะการสั่นสะเทือนจากการที่คุณนะคะกล่าวถึงกับสิ่งใดๆก็ตามนะคะผ่านความรู้สึกที่ซาบซึ้งหรือผ่านความรู้สึกจากนะคะพลังงานของคุณเนี่ยนั่นแหละจะเป็นเรื่องราวของการเชื่อมโยงกับนะคะสนามพลังงานทั้งหมดและก็สนามพลังงานก็จะถูกเป็นเรื่องราวของการที่ แบ่งแยกสนามพลังงานของเขาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรา เป็นผู้ที่ได้มีโอกาสนะคะได้มาขับเคลื่อนนะคะกายภาพนี้ซึ่งเป็นเครื่องแบบในการใช้ชีวิตแต่ไม่ใช่เป็นของเรานะคะร่างกายนี้ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งสักคน นะแต่ว่าเราเสมือนเขาเรียกว่าโฮมมีภาษาหนึ่งอ่ะเป็นโฮมสเตย์ เอาคุณกวางนี่แหละนะคะวันนี้โค้ชกวางนี่แหละพูดถึงในเรื่องราวนะคะร่างกายของเราจะจับยึดเป็นนะคะอัตตาตัวตนนะยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ให้เราเนี่ยได้สลายในเรื่องราวนะคะสิ่งที่โดนปะทะมาหรือนะคะสิ่งที่ เราคิดว่าเราถูกกระทำเนี่ยมันจะได้สลายตัวไปเพราะนี่คือนะคะเป็นหนึ่งในโฮโลแกรมการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เป็นแพลตฟอร์มเท่านั้นนะคะมันไม่มีอะไรที่จะ มาเป็นประสบการณ์ในเรื่องราวของจิตวิญญาณของคุณได้ถ้าคุณไม่ฝึกในเรื่องราวของการละทิ้งอัตตาจอมปลอมที่เสมือนจริงในกายภาพนะคะอันนี้มาถึงตรงจุดนี้ก็ทำให้มันโทยที่ก็เบาโปร่งโล่งสบายเกี่ยวในเรื่องราวของนะคะการที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะดังนั้นตัวนี้ต้องใช้นะคะเครดิตของโค้ชกวางเป็นอย่างมากๆที่ให้ได้เจอหัวข้อนี้นะคะกับการที่มันโทยจี้ไปรับฟังนะคะดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเมื่อคุณใช้พลังบวกอย่าใช้เพียงเดียวดายนะคะอย่าใช้เพียงเดียวดายเพราะนะคะมันจะเป็นเรื่องราวของการที่จะต้องไปเชื่อมโยงขอข้อมูลหรือเชื่อมโยงกับนะในเรื่องราวของการขยายความข้อมูลที่นะคะ จะต้องมีผู้อื่นตีโจทย์ได้แตก เขาเรียกว่าได้แตกแล้วก็กระจ่างให้เราได้นำมาใช้กับชีวิตแล้วก็ต่อจิ๊กซอว์เดินต่อไปในสนามพลังงานบวกๆนะสนามพลังงานบวกๆถ้าเมื่อไหร่ที่เรานะคะให้ตัวเราเองอยู่ในเรื่องราวกระแสพลังงานลบนานและมากเกินไปเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่จะถูกกลืนกินไปอยู่ในสนามพลังงานลบเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะในเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะจุดเริ่มต้นเมื่อวานพูดถึงความต่อเนื่องใช่ไหมจุดเริ่มต้นมันได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะจงก้าวเดินต่อไปในสนามพลังงานบวกของคุณค่ะเพราะว่านะคะสุดท้ายแล้วคนทุกคนเนี่ยนะคะก็จะต้องกลับเข้ามาสู่สนามพลังงานที่เป็นพลังงานที่มีพละกำลังนั่นก็คือสนามพลังงานบวกอย่างเดียวส่วนสนามพลังงานลบนะคะก็เป็น พื้นที่หรือจะเป็นนะคะในส่วนของการที่ไปหาประสบการณ์สำหรับคนที่ยังไม่ตื่นรู้นะคะเมื่อตื่นรู้แล้วถ้าคุณยังไปเล่นในสนามพลังลบอยู่นั่นก็คือคุณอาสาสมัครที่จะต้องนะคะไปเล่นในเกมตรงนั้นและคุณก็รู้ผลล่วงหน้านะคะนั่นก็คือคุณรู้ผลแน่นอนนะเพราะว่าพลังสองขั้วเนี่ยนะคะบนโลกใบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกไปจับนะคะในเรื่องสนามพลังงานไหนเอามาใช้กับชีวิตคุณนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์คุณก็ต้องการอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะมีความสุขนะคะสันติสุขอย่างแท้จริงนั่นแหละเราก็ต้องเดินในเรื่องของสนามพลังบวกอย่างเดียวและนะคะเมื่อเดินสนามพลังงานบวกเป็นที่เรียบร้อยก็อย่าให้นะคะตัวเงินในจำนวนนะคะที่คุณ มีอยู่นะคะเป็นตัววัดดัชนีในเรื่องของการที่คุณจะมีความสุขได้อีกต่อไปนะคะเพราะนี่ก็จะทำให้คุณอิสรภาพมากขึ้นเมื่อคุณอิสรภาพมากขึ้นคุณก็เชื่อมั่นเชื่อใจได้เลยค่ะว่าคุณอยู่ในกระแสพลังงานของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือนี่คือโจทย์ง่ายๆนะคะที่ทุกคนมองข้ามไปจงกลับมาเป็นนะคะความสุขของตัวเองค่ะที่นะคะเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือนี่คือ3สิ่งที่ทุกคนมีเป็นขั้นพื้นฐานอยู่แล้วจงเชื่อมั่นเชื่อใจตรงนี้นะคะแล้วใช้เวลาที่มีอยู่ในแต่ละวันนะคะมีกิจกรรมในเชิงบวกค่ะนะคะแล้วห่างไกลจากสื่อพลังลบมากๆค่ะไม่งั้นทุนก็ถูกชักจูงไปได้ง่ายๆถูกสะกดจิตไปได้อย่างง่ายๆนะคะจงระมัดระวังการถูกสะกดจิตจากสื่อนะคะที่ไม่ได้ตั้งใจเข้าใจไหมคะดังนั้นคุณเท่านั้นนะเป็นคนจงใจที่จะนะคะเสพสื่อนะคะแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณถ้าเป็นเรื่องราวสื่อลบปุ๊บต้องรู้ทันทีปั๊บสลัดออกนะคะจากสื่อลบแล้วก็เปลี่ยนสนามพลังงานสื่อลบให้เป็นสื่อบวกทันทีด้วยการยิ้มค่ะนะแล้วจงพกเครื่องมือที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานง่ายๆคือยิ้มนั่นเองค่ะและหลังจากนั้นนะคะคุณจะต้องทันเกม การจินตนาการการตีความจากนะคะสื่อที่ต่างๆที่คุณไปสนทนากับบุคคลในชีวิตประจำวันนะคะแน่นอนแหละบุคคลที่เราไปเจอในชีวิตประจำวันเขาเหล่านั้นก็ยังอาจจะไม่รู้เรื่องราวของการใช้คำพูดว่าคำพูดไหนเป็นภาษาเชิงบวกคำพูดไหนเป็นภาษาเชิงลบแต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดมานะคะคุณเจอการสนทนาที่เป็นภาษาลบๆจากคู่สนทนาคุณจงตีความนะคะคำพูดเหล่านั้นและสร้างจินตภาพเป็นเรื่องราวดีๆให้กับคุณค่ะเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะในเรื่องราวของภาษาพลังงานกลางอากาศไปเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพลังงานมันอยู่ในตัว คุณทุกๆคน คุณจะตีความแบบไหนเพื่อให้กลายเป็นนะคะสนามพลังงานอยู่ในชีวิตคุณเป็นภาษาพลังบวกอยู่ตลอดเวลา นั่นคือเรื่องสตินะคะที่ เขาเรียกว่าผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะจะสอนกันมากๆนะคะ ดังนั้นวันนี้ไหนๆก็หลุดโค้งมาถึงตรงนี้แล้วก็ปล่อยไปอีกนะคะในเรื่องราวของสนามพลังงานที่คุณจะต้องดูแลและรักษาให้ดีที่สุด เพราะนี่คือนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะนี่คือในส่วนของสมบัติของคุณนะคะในการที่คุณได้กายภาพครองเนี่ยคุณจะต้องมีสติสัมปชัญญะในการที่จะขับเคลื่อนพลังงานของคุณให้อยู่ในสนามพลังงานที่นะคะมันสอดคล้องกับสนามพลังงานกลางที่จะทำให้คุณน่ะนะคะไปสู่เส้นทางของเบาโปร่งโล่งสบายนะคะอย่าให้อะไรที่มันเข้ามานะคะถ่วงตัวนะคะตัวความรู้สึกของคุณนะคะเมื่อความรู้สึกของคุณถูกถ่วงหนักปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับเรื่องกายภาพอย่างแน่นอนเพราะว่าจิตของคุณคือนายนะจิตคุณคือนายจิตคุณมีความรู้สึกไงมันส่งผลกระทบไปนะคะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายอย่างแน่นอนเป็นพรวนเลยนะคะเป็นขบวนรถด่วนกันเลยทีเดียวนะคะดังนั้นจงรักษานะคะพื้นที่ในเรื่องพลังงานของคุณให้ดีๆค่ะเพื่อ50ล้านล้านเซลล์ที่คุณได้ครอบครองอยู่เนี่ยนะคะจะได้ ไม่มีอะไรที่จะทำให้นะคะตัวคุณเองเกิดการชะงักงันนะเพื่อจะเดินหน้าต่อไปสู่เส้นชัยและประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะอย่าให้สิ่งใดๆเป็นตัวดัชนีนะคะกำหนดนะคะความสุขในชีวิตคุณค่ะเพราะความสุขของคุณเนี่ยเป็นสารตั้งต้นสร้างความสำเร็จในชีวิตคุณและก็ความสุขของคุณนะคะเป็นสารตั้งต้นที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะมีชีวิตชีวาและก็นะคะมอบความสุขให้กับโลกใบนี้คุณคือผู้สร้างอย่างแท้จริงค่ะจงสร้างความสุขและก็สร้างสนามพลังงานดีๆให้กับโลกค่ะและโลกนะคะก็จะได้มอบสิ่งดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกันขอให้ทุกคนมีความสุขพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ